ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น วันนี้ผมจะมาทำ น้ำพริกปลาทู ของกินบ้านนอกบ้านเรา ปลาทูก็ ใส่เกลือ กินกับผักลวก ผักดิบแล้วแต่ชอบ ใส่ พริก พริกหนุ่มพริกใหญ่นะครับ แล้วก็พริกพริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง เอาไปเผา ใส่ไปหมดเลยเพราะมีมือเดียว แล้วก็โขลกไป นี่มีนี่นี่นะครับ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ย จำไม่ได้ คนเหนือบอกบลิกไหม คนอีสานบอกรีดฝ้า คนไทยเรียกอะไรเนาะ เพกามั้ง ปลาทูตัวใหญ่ โขลก ไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับ ใส่แต่เกลือ อืม รู้สึกเกลือจะน้อยใส่เกลืออีกนิดนึง ทำง่ายๆครับ มี พริกหนุ่ม แล้วพริกชี้ฟ้าสีแดง มันจะเป็นการปรุงสีแล้วมันเพิ่มความเผ็ด แล้วก็กระเทียม หอมแดง แล้วก็ปลาทู ไม่ต้องเอาปลาทูตัวใหญ่ เอาปลาทูตัว ตัวใหญ่เอาไปกิน ตัวนี้ พอดี แกะมาเลย แกะเนื้อปลาทูไปเลย ปิ้งมาร้อนๆนะครับ ก็เอา เอาก้างมันออก เอาคีบ เอาก้างมันออกให้หมด เราใส่ไปเลย กินกับผัก ผักเยอะๆหน่อยผัก คีบหลังนี่ออก มันจะเป็นก้างแข็ง คีบหางนี่ก็ออก แข็ง เป็นก้าง โอเค เดี๋ยวให้ดู ได้ปลาทูมาก็ ตัวหนึ่งตัวใหญ่หน่อย ตำไปด้วยกันเลย ปลาทูย่างมันหอมนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ ผงชูรสนิดนึง ตำให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จพิธีกินได้ ถ้วยมา เดี๋ยวชิมดูหน่อย มันจะอาจจะ อืม ก็ได้ อร่อยแล้วครับ กินกับผัก ผักมีเยอะ แล้วก็เอา ผักชีต้นหอมโรยหน้าหน่อย ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ แล้วก็มีปลาทู ปลาทูสองตัว ปลาทูตัวหนึ่งก็ตำ ตัวหนึ่งก็ กินกับ กินได้เลย นี่นะครับ น้ำพริกปลาทู ผัก โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น น้ำพริกปลาทู